ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน 2,500,000 บาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน 5 ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธ.ก.ส. ทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร 02-280-7750 02-280-7753 ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน